อะไรน้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กินต้มอึ่งกับน้องไส้ครับ ป้าต้มอึ่ง น้องไส้หาต้มอึ่งให้กินครับมื้อนี้โอ้ย โอ้ยคักๆขนาดพี่น้องเลยใครบอกโอ้ย อ้าวต้มอึ่งปี67ถึงท้องแล้วครับถึงท้องแล้ว คันสิซื้อมากินกัน บ่กล้าซื้อครับแพงโพด ไปเอามื้อเช้านี่ครับ ไปจับเอามื้อเช้านี่พี่น้อง ต้มอึ่ง ป๊าด ฮ้อนเนาะ ป๊าดนัวขนาดเด้ อ้ายพี่น้องเอ้ยอ้าวลองเบิ่งนี่ลองเบิ่ง ความฮ้อนบ่ย้าน ป๋าขอถ่ายรูปครับพี่น้องเอาถ่ายรูปก่อน เอ้ย นี่แหละครับ อึ่งเผาเด้อพี่น้องเอ้ย มันขนาดเลย ทั้งนี้ฝนบ่ตก ฝนอังครับพี่น้องฝนบ่ตกจักเทื่อ พอตกเลยโอ้พี่น้องเอ้ยฝนโอ้น้ำมัน พอมันตกนั่นเฮาต้มบดเต็มโตเลยครับพี่น้อง เพราะว่าทั้งนี้โดนฝนบ่ตกจักเทื่อครับ ฝนจะตกเมื่อคืนนี่ครับ ปลาอย่างแสบเลย มาเด้อคนเอ้ย ต้มบ่มีอย่างไรครับใช้ใบมะขามอ่อน ใส่เกลือผงนัวครับ แป้งนัวนะครับ ทำอย่างนั้น พี่น้องเอ้ย บ่ต้องเฮ็ดแจ่วก็ได้ครับ มันนัวแล้ว ทั้งแซ่บทั้งมันครับ กินเบิดโตบ่ได้ฮ้อน โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ย คำนั้นมันเย็นกว่านี้กินไปโตเลยครับพี่น้อง นี่ ของแซ่บครับแนวแซ่บครับ เอาครับมาครับบักตุ้มนะครับพี่น้อง ปาดคำเขาคำเขา โอ้
โทษนะ
ฮ้อนได้ครับพี่น้องฮ้อนได้ เบิ่งท้องมันครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อืม
ฮ้อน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  น้ำนัวแล้วครับน้ำนัวแล้ว นี่แหละครับแนวแซ่บครับแนวแซ่บบ้านเฮา
ลืมเลยเหรอ นี่จะแซ่บแซ่บ โอ้ยรถตากแดด
พี่น้องเอ้ย เพิ่น หลายๆหลายๆจังหวัด หลายๆภาคฝนเดือดตกครับบางหลายคนกะมีแต่อึ่งครับ กับเมนู ยอดฮิตครับเดี๋ยวนี้เมนูอึ่ง ต้มอึ่งใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่ว เข้ากันไปยัง มาสวนครับมาสวน มื้อเช้านี่ มื้อเช้าย่างไปพ่อมีแต่อึ่ง เสียงยังห้องวะ บ่าวไทญ้อว่าเสียงยังห้อง ย่างไปเบิ่งโอ้ยในกาบข้าวพี่น้องเลย เสียงอึ่งครับ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย จำน้ำแซ่บๆครับเขาใหญ่ๆครับ ปาด นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮา ไก่ภูเขาครับบ้านกัน ติดภู ส่วนมากก็มีแต่อึ่งเผาครับ เมื่อคืนอย่างไรนอน6 ทุ่มครับ นอนรับก่อนแล้วบ่ได้ไปไต่กลางคืนครับ เดี๋ยวมาเมื่อเช้า มาพ่อ ยุงกาบักพร้าวครับมีแต่อึ่งในเงาบักพร้าวครับหลาย
ผมบนไหน
โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งคำขอใหญ่ คำขอใหญ่พี่น้องเอ้ย
แซ่บบักคัก
แซ่บคัก อยากกินประตูอยู่ครับแต่นั้นมันฮ้อนโพดพี่น้องมันฮ้อน อันนี้อึ่งอัน อึ่งหยังก่อนน้องนี่
อึ่งยางครับ
อึ่งยางเนาะเพิ่นว่าบางคนก็ว่าอึ่งหยังก็อึ่งไร่บ่
ครับ อยู่บ้านเอิ้นอึ่งยาง
อึ่งยางอึ่งไร่
บ่แม่นอึ่งเผา
อึ่งไร่ แต่ว่ากระดูกมันสิ อ่อนกว่านั่น
กินแซ่บกว่าเนาะ
แม่นแซ่บกว่า
แซ่บกว่าอึ่งเผา
บ่าวไทญ้อถือว่าอึ่งไร่นี่แหละแซ่บกว่าอึ่งเผาเพราะว่าอึ่งเผาอยาก ถ้าตัวใหญ่กระดูกมันแข็ง
เหนียว
นี่พี่น้อง
อึ่งอันนี้เห็นแซ่บกว่าอึ่งเผา
กระดูกอ่อน
แซ่บกว่าลาบงัวบ่ครับ
แซ่บครับ
แซ่บกว่าลาบงัวพุ่นน่ะติ
แซ่บกว่าลาบงัวครับปีละเทื่อลาบงัวจะบ่ได้กินเบิดปี อันนี้ปีละเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย อึ่งเลี้ยงกับอึ่งธรรมชาติบ่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่คือกัน
โอ้คลิปนี้ กระจายเลย โอ้ยย่างตก
ไปเห็นแล้วก็ ฝาก กดไลค์ให้หน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราน้อยๆสู้ต่อไป กินอึ่งให้มีแห้ง กินอึ่งให้มีแห้งกับหาเห็ดเนาะครับพี่น้อง